นี่นะคุณแม่นี่สวัสดีครับ
แม่สวัสดีค่ะ
ไปหาลูกสาว
หนูว่ายังอยากไปอยู่นี่หนูกำลังตำให้อัน
เออ
ป้า
พอการใช้แล้วไหลสดคนหลายอยู่
ป้าถึงโถแม่นหยังปะนี่
เออ
จักพกนี่แม่
นี่ละบ่ฮู้คือกันนี่ละของฝาก
อ๋ออันนี้ของฝาก
จ้าของฝาก
อ๋อโถ
ป้าถึงโถ เบิ่งอีแม่ร้อน เอาเบิ่งในเฟซขึ้นคือเฒ่าแล้วบัดตัวจริงคือว่าเฒ่า
ของฝาก ว้าย
แม่มีลูกสาวบ่
มีลูกสาวไปเต้นหมอลำ
ฮะ
ไปเต้นน้ำหมอลำ
ที่
หมอลำซิง
ที่ ได้มีลูกเขยไป
บ่
ป้าเทิงเปิดอันเทิงอันเปิดเพลงลูกสาวเทิงฟัง
ฟังอีหลาหน่อย
อืม
อีหลาเทิงอัน เทิงตำอันนี้
นี่เด้อันที่มาล้านวิวมาจากนี่เด้นี่ส่วนหนึ่ง
บ่
เห็นบ่ เบิ่งพี่น้องเราตำฝาก
ของฝากคนหลายหลาย
ตำฝากญี่ปุ่นบ่
อยู่นี่ที่แม่
คนแม่นั่น
ลูกสาวตื่นไปบ่
พอการใช้แล้วไหลสด
ป้าถึงส่งพี่น้องหอมปลาแดกหอม
สิไปเฮ็ดโรงทานพุ่นละ โอ้ยเดี๋ยวแม่คิดฮอด
โอ้แม่ที่ไปเฮ็ดโรงทาน
แม่นนี่ละ
วันที่ 1แม่นบ่ค่ะ
แม่นหนูสิไป31นะ
โอ้สิไป31
จ้า12ค่ะ
เราสิไปเตรียม
หนูสิไปก่อนเพราะว่ารถหนูนี่โซสิแล่นฮอด
ตัวก่อน โอ้แม่เอารถนี้ไปเลยแม่นบ่
แม่น
มันห่างจากกิโล
เพิ่นว่า60แม่นบ่
ป้าถึงตัว นี่บ่แม่นธรรมดาพี่น้อง
มีซอยอยู่
นี่ล่ะเพิ่นว่า FC พลังเงียบที่มาของคำว่า FC พลังเงียบอีหลีพี่น้อง
มีข้างล่างก็มีเพิ่น
หลายๆคน บ่แม่นธรรมดา นี่ล่ะความหักความแพงพยาพานเนาะเบิ่ง
ฮะ
ร้านสัมมาอรหังพุ่นเด้นี่ น้องอุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพงพี่น้องอ่อนซ้อน
ลูกสาวสายบุญเนาะแม่ฮักกับสายบุญเนาะฟังแตะสื่อล้านแล้วสมาอรหังเนาะ
เทิงตำมันเทิงตำบักสมเทิง
แล้วไปนี่แม่
เปิดเพลงลูกสาว
แล้วซิมมึงดูซิม
ใส่สิซ่อนที่ไหน
ซิมซิม โอ้ยแต่แม่นอยากไปนำเด้
ปกติเห็นผม
ไปบ่
มันไปบ่ได้นี่รถ สิข้างสมพักให้อีหลานำพุ่นซื้อสั่งสมพักแม่น
โอ้ตัวพักเสียนตัวนั้น
สั่งเพิ่นมา
แม่ซิบ่แม่
ปกติ ปกติเห็นบ่ใครอันนี้เด้อพี่น้องเด้อ
ตักใส่ถ้วยฟอมก็ได้
ขอโทษหลายๆเพราะว่าผมบ่ใครกินนั่นปลาร้าปานใดแหม
โอ้ปกติไม่ค่อยกินปลาร้า
แม่น
อืม อืมอืม
เป็นยังไงมาใส่ถุงโอ้
เด้อเด้อ
ใส่เลยแล้วเด้อนี่แซ่บแล้วเพิ่นว่า
โอ้ยหอมค่ะพี่น้อง หอมคักหอมคักหอมคัก
เห็นนั่นหลายคนอยู่ให้เพิ่นนั่น บ่ต้องมัดปรุงหรอกเนาะเดี๋ยวมันสิ แซงบ่ได้ใส่บักเฟืองเด้อหนูใส่แต่มันย่อมให้เพื่อ
อันนี้ลูกชายบ่
อันนี้เหรียญน้อยจ้ะน้องนะโมนะโม
อ๋อเหรียญหน่อย อ๋อ
อืม
จะแม่นงามเห็นตัวแท้จะแม่นงามทั้งสองคน หุ่นดียังวะ
ทุกมื้อสิงามกว่านี้ได้แม่มื้อนี้ฟ้าวมื้อนี้เลยบ่ได้เลยบ่งามปานใด
โอ้ ย บ่ฮู้จักว่ามานี่สดๆเอาถ้วยโฟมใส่
บ่ทันได้ฮู้เรื่องปานใดว่าหั่น
เอาถ้วยโฟมใส่
โอ้บ่ทันได้ฮู้เรื่องปานใดพญาผานว่า
ไปกินน้ำรถ เอาถ้วยโฟมไปกินน้ำรถ
คำแรกบ่ทันฮู้เรื่องพี่น้องเอาจัดไปคำสองพญาผาน
คือจังสิบ่ทัน
เดี๋ยวๆๆๆๆ
ตอนปลาแดกว่านี่ตอนปลาแดกก็มีได้นี่
โอ้ย
นี่ตอนปลาแดกวะ
อืม
นะโมเห็นตัวแท้ไปนะโมหวัสดีครับหรือยังลูก
สวัสดีครับ
ตัวแท้เนี่ยละตัวแท้ ตะกี้ไล่อันเอ้ยอุ้งอิงเห็นบ่
อืม
ลูกสาวก็เลิกทำจ้า
ร้านหน่อย บ้าพี่เทิมบอก
ครับ
อยู่มาได้แล้ว
อืม
บอกไงแม่ล่ะบอกไง
มาแม่ซิแม่
แม่เอาใส่ถ้วยโฟมก็ได้ดอก
หอมครับ
มาทำยากบ่
หนูสิบ่ตักเบิด
หอมครับพี่น้อง
กินขนมไปมื้อนี่
ให้กินก็ได้กินบ่ให้กินพอก็บ่กินง่ายๆลูกชายพญยศพญยง
ฮะ
อืม
ยุทธ
ไหน
อืม
นั่นละ
นี่บ่ เวลา
<laughs> ลูกชายตายหยุดตัว
หักพญายงหยุดบ่
<laughs> ถ้าลูกนั่งตายหยุด
หักพญาผานนำเนเด้อ เจ๊บ่
อันขอบริจาคไปเติมกันก็ได้หลายอยู่ดอก
ซื้อขนมซื้อขนม
แม่มาตั้งอยู่นี่ซุมื้อบ่ค่ะ
ซื้อขนม
แม่ค่ะเพราะวันปิดเทอม
อืม ผู้ใดผ่านมาทางนี่พี่น้องราษีไศล
ครับ
เราจะซื้อนมเด้อ
แวะมาอุดหนุน
ไปหาซื้อนมเด้อลูกเด้อ
อีแม่เพิ่นนำ
อัน
นี่ล่ะพี่น้องหอมคัก
ไม่แง่หน่อยให้พ่อใหญ่หน่อย พ่อใหญ่เลยมีซำนี้
โตแท้ได้แม่นงาม
ปกติพ่อใหญ่จะไปซื้อเหล้าขาวเด้
เออใช่ไหมลูกชื่อไว้
โอ้ยผ่านแต่สื่อๆเลยตัวตรงนี้รอรอเด้
ไม่ได้กินหรอกเอาหรอกแค่ว่า พ่อแม่ พ่อแม่มันติดคุก
ไปน้ำยา
บ่ให้มันหูเลี้ยตน
เลี้ยงเอาโลดครับ
นั่นล่ะเลี้ยตนมัน
นี่ล่ะพูดถึงกินแห้ง ง่วงนอนมาหันพี่น้อง
ป้าดถึงตัว
ว่าดีหาวงามงามงาม
สิเอา
ติ้มนั่นแน่พยาพัน
อีหยังอีกบ้านนี่เอาบักม่วงอีกบ้านนี่
โอ้ยบ่ยากบ่ยากแม่
เศร้าหาวพอดีนะเจ้า
โอ้ยคำใหญ่ปานนี้ข่อยกับ
อยากกินหลายยังไปกินอยู่บ้านน้อง
เพิ่นว่าผู้ใดกินตำกล้วยบ่อั่นบ่จามเพิ่นว่าเป็นปอบเด้พยาพัน
โอ้แค้นนะตำกล้วย เอาใจดีเด้
มามามาถือไปหันเราลูกมาถ่ายรูปให้แม่บ่เห็นจักเทียเห็นแต่
ปกติกินตำกล้วยมันสิแค้นเนาะ
แม่น
ใน
นี่เราไม่ได้ใส่กล้วยเราใส่บักยมแทน
หนูใส่กล้วยค่ะใส่กล้วยมะเขือคืน
ใส่กล้วยด้วย
อันนี้มันกล้วยตานี่บ่ค่ะ
กล้วยตีบค่ะ
เอากล้วยตี
แต่ว่ามื้อไปบ้านน้องสิไปเอากล้วยตานี เพราะว่ากล้วยตานีสั่งเข้าไว้แล้ว
กล้วยมงคล
อืม
ค่ะ
กล้วยตีบ
แม่น
อืม
เข้าลักหนีบอย่างสำคัญ
อิหยัง
ย่างเพิ่นสู้ขวัญ
จั่งใด
กล้วยตีบ
กล้วยตีบ
มันนี่เป็นวันที่สั่งก้อได้ไหม
อืม
สิ
โอ้ยเหี่ยแล้วพะยะค่ะ โอ้ยเห็นพะยะพานกินน้ำลายไหลพี่น้องแม่เจ้าคือบ่ถ่ายดีๆ
เจ้าก็ได้เป็นผ้าน้ำลายไหลเนาะ
ใช่สิละ
หือ
บ่แม่กินกันกินเนาะบ่
อืม
แม่มาถ่ายรูปให้แหน่บ่เห็นจักเที่ยเห็นแต่ในอันนี้แม่เห็นแต่ใน
ป้าตัว
อืม
ให้หน่อย
ก็อยาก
เห็นไหมล่ะ
ห่อเมียน้ำเด้นี่คุณแม่นี่
ถ่ายได้บ่
บัดมาก็มาแวะเอาตีเจ้ากลับบ้านมื้อใดนี่
แม่ถ่ายให้เราจักบาทได้แม่
กดใส่ละ
กลับบ้านมื้อใดนี่
กดรูปภาพกดรูปภาพแล้วแม่กดตัวนี้เด้อ
กลับบ้านมื้อใดนี่
ว่าตั้งแต่ กลับมื้อนี้
กลับมื้อนี้แหละค่ะ
เอาคือไปไวมาไว
เอาซ่องเอาซ่องเอาซ่องกฐินไปให้เพิ่น
โอ้ยมันย้อนแส้งอยู่เด้
โอ
เรื่องไปบุญกฐิน
เห็น
ได้บ่แม่
ต่อ
โตแท้แล้วงามคัก
โอ้ข่อยสิได้พาไปศัลยกรรมเลย
เอ๊ะอันนี้ก็รอ
สามค่ะ
ขอบคุณค่ะ
รถออกใส่ละออกบองใดล่ะ
ขอบคุณค่ะขอบคุณค่ะ ขอบคุณ
พากันนั่นเบิดขึ้นผัวก็ไล่พ่อผัว แต่พัดเกิดมาบ่เคย อันนั้นจักเที่ยคุยบ่อยากเว้า <laughs> บ่ผู้ใดบ่เราก็ให้
คือกันหมู่นี้ก็บ่เคย
บ่ยังบ่ก็เลยให้
นี่เด้เห็นบ่
เบิ่งโทรศัพท์ดอก
ของผัวนี่เด้งขึ้นมาอีกแล้วแค่อีหล่า
อืม
บ่อยากเว้าโอ้ยไม่ให้เด้ตอนลูก
อืม เอาสู้ๆเนี่ย
จ้า
อันนั้นสั่นเนาะแม่เนาะ
จ้าจ้า
เดี๋ยว
จ้า
สิฟ้าวเดินทาง
ค่ะเดินทางปลอดภัยจ้าจ้า
สิไปหาลูกสาว
ค่ะสวัสดีค่ะ
ครับ
ขอบคุณหลายๆ
เห็นแต่ตัวเห็นแต่ในอันนี้
ขอบคุณหลายๆ
อันนี้นั่นเพิ่นเฮ็ดบ่รอดอกแต่ตัวจริงเพิ่นรอ
ไล่ ยังว่า
ถ้าบ่มีอุ๋งอิ๋งสิบ่มีภาพนี้ขึ้นมาเด้อ
จะบ่รู้จักกัน
นี่ แมน สายนิ่งสายแน่น
เดี๋ยวท้าย
การพบเจอกันไม่ใช่เรื่องบังเอิญ
อันนี้ก็มาราศีหนูแต่ว่าหันไปวัดบ้านบ่ฮู้
จ้า อ๋อค่ะ บ่หายลาบ่ได้
เป็นไงพี่ผัน
บ่ยามใดก็ให้
ตำ ไปกินตำกล้วยมาหลายหม่องแล้ว
จังได
มันบ่สุด
มันบ่สุด
อันนี้มันสด
สุดบ่บัดนี้
สวงเลยเห็นบ่ มาหันอยากนอนจมอยากนอน
ข่อยว่าซื่อๆซะ ซอสมันน้อย
สอนไหม เพิ่งคำพยคำผานพี่น้อง
คันแม่นซอสอยู่เฮียนข่อยกล้ามาไล่เด้อข่อยสดเทียเดียว3บวงเลย
สุดยอดเลยกินไปแต่แซ่บคัก
อืม อืม
พวกปลาแดกอิหยังหนูก็ได้เบิดซุอย่างแล้วล่ะเหลือแต่กล้วยหนูสิไปตัดหนูสิไปตำมันเฮ็ดโรงทานแล้วก็สิไปเพิ่นเอามะยมเหมาเพิ่นไว้แล้วนะ
โอ้ยแต่แม่นั่น
ไปลองห้างใส่แม่
ใส่แค่ไหนเนาะ
เฮ็ดโรงทานนำอีหล่าอุ๋งอิ๋ง
เฮ็ดลงท่านบ้านน้องอุ๋งอิง
ผลงาน
ไปวันที่
บอกเพิ่นนำแหน่
เด้
31
สิไป 31สิกลับวันที่ 2
แต่แม่นนั่นปีนี้เฮาบ่ค่างานอยู่บ้านมันมาหาเราก่อน
เมาข้างงาน
โอ้
ก็ได้เด้
ค่างาน
แม่น
โอ้ตาเสียดายแท้คือ
ค่างานแต่พ่อได้มาก่อน
ตำแล้วส่งไปรษณีย์ไปให้นะเด้อ
กลับสิค่ำปานใดก็สิมืดเติบติเนาะอันหนูก็สั่งไหลบัวไว้ไปให้อีหล่าสั่งบักนาว
ก็บ่แน่คันอยู่บ่โดน
สั่งบักหอยจักสิได้หรือบ่ได้บ่
ไหลบัวกุ้งสด
แม่นไหลบัวไหลบัวเพิ่นลกมาใหม่ๆเลยผู้เฒ่า
อ่อนซ่อนอ่อนซ่อน
อ่อนซ่อนนี่เลยพี่น้องอ่อนซ่อนน้ำตำกล้วย
นี่ ผักเสี้ยนก็สิคั้นไว้ให้ลูก
อ่อนซ่อน
กันมันไปมันก็บ่อื่นมันเมื่อยเลย
แม่ค่ะคั้นมื้อนี้มื้ออื่นมันก็ไปมื้อฮื้อเราก็พอดีกิน
เอาจังซั่นพี่น้อง
ยังมาส่วนกับพวกไอ้น้อยคันแม่นบ่แม่นโพมงานเป็นบ้าน
ขอบคุณคุณแม่เป็น
โอ้ยเสียดาย
นำกัน
ฝากของไปให้ลูกสาวนำไปฝากไปให้พ่อการชัยหลายๆคนบ่าวสนบอกว่า
เด้ว่ะ
โอ้ย
หันทายเขามาบ่าวสน
ของข่อยน้ำอยู่เด้
ของพยาฐานน้ำพะนะ
บ่ให้เบิดได้ยายไล่น่ะ อันนี้ข่อยซิมซื่อๆเด้นี่
อันนี้ที่มือเตือนบ่
เพื่อนกันยายไล่เพื่อนกัน
อันนี้ที่มือซื้อ
เอาพี่น้องเขาเดินทางต่อเนาะเอาคำนี้ฝากส่งท้ายพี่น้องแล้วกัน
เนาะ
เอาอ้าม
เอา
<laughs> อุ๊ย
เอาอย่าเพิ่มถ้าถ่ายภาพนิ่งหน้าปกน้ำเล่านะ จังสันพี่น้องผู้ใดผ่านมาทางราษีไศลเนาะอย่าลืมแวะมาอุดหนุนคุณแม่เพิ่นนำสำหรับคลิปนี้พบกันคลิปหน้าพี่น้องสวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ